เมื่อคืนครับพี่น้องพี่ตมเลย เรียบร้อยครับ สกิดก็ไปแล้วครับผม ดูครับไปได้ไหม เรียบร้อยครับ เฮ็ดดีจังบักตังเนาะ
เนี่ยนั่นลงไม่ได้ฟังได้มั้งเนาะ
บ่เว้าซะนะ
ต่างก็ ผม ได้สองอัน
ลุมใดมันเลิกคือว่าไปนี่ซะนะ
นั้นยิงไปนะมันยิงอยู่นี่ล่ะ
ว่า
ยิงเสียดมันอีก นี่ซื้อลองนะ
เอาวะ
รถเอียงกันวันนี้เกือบโดนรถไม่ได้นะ
เสียสุดลองเสีย ว่า ที่เสียสุดลองเลย
โอ้ย
ติดแต่เครื่องวะติดแต่เครื่องวะ
เป็นเอาหาเป็นงวดนั้น กูลองที่ลองเรื่องวันนั้นกันได้
เสื้อวะ
เอาหน้าหักลงวันนั้น
เพื่อครับ
นะ
เพื่อครับ
ไอ้เรื่อง
ตักปลาหมา
เออมาเอาความนี่เหรอ
เออ
เที่ยวได้ตรงนี้นะ รักงานเลยบอกบอก
เออ
กัดมาบอกนี่หรอ
เขาลงมาจมมาละ เขาลงมาจมหมา ว่าเป็นหยังตายนานาเอะ
ได้ดีเลยผมยัง
คือปลาปลาไม่พ่อมันนะพ่อ ดูกันต่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับ นี่วะ พญาปวกครับ เป็นลากพญาปวก มายัง โอ้ปะแตกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมร่องปาล์ม แกขุดร่องปาล์มติดต่อมาได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม สวัสดีครับ